สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้ก็เอาเลขเด่น 10 เซียนนะคะ 10 เซียน เลขเด่น 10 เซียน งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เอามาให้ท่านพิจารณาเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 นะคะ 16 เลขเด่น 10 เซียน งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2567 เลขเด่น 10 เซียน เด่น เด่น 4 แล้วก็ 6 นะคะ เด่น 4 แล้วก็ 6 สองตัวนี้ไม่น่าพลาดนะคะ ไม่พลาด มาแน่นอนนะคะ เลขเด่น 10 เซียน เด่น 4 แล้วก็ 6 งวดนี้ไม่พลาดแน่นอน เด่น 4 เด่น 6 มี 4 อะไรบ้างนะคะ มาดูกัน เลขเด่น 10 เซียนนะคะ เด่น 4 มี 46 40 45 41 42 47 48 นะคะ 43 นะคะ 43 47 48 49 และก็ 44 เป็นเลขเบิ้ลนะคะ นี่คือเลขเด่น 10 เซียน ส่วนเด่น 6 นั้นมี 64 60 65 61 62 63 67 68 69 แล้วก็ 66 อันนี้ก็แค่เอามาให้ท่านเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ส่วนเลขท้ายนะคะ เลขท้ายนี่ ก็ยังเด่น 4 เช่นกันนะคะ เดี๋ยวแอดจะเอาให้ชมนะคะ เลขเด่น 10 เซียนงวดนี้ บนเด่น 46 ล่างเด่น 24 นะคะ สรุปแล้วเลข 10 เซียน เด่น บนเด่น 4 6 ล่างเด่น 24 ไม่เคยพลาดนะคะ ไม่ค่อยพลาด บนกับล่างเด่น 4 แน่นอนนะคะ 46 โดยเฉพาะ 46 นะคะ นี่ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็แค่เอามาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เลขสรุป 10 เซียนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะที่ท่านกดติดตาม สวัสดีค่ะ